อ่างทองมีอะไรแบบนี้ด้วย งานศิลปะประติมากรรมสุดแปลกครับ หันไปทีไรนี่ตกใจทุกทีผมมั่นใจได้เลยว่าทุกรูปปั้นจะต้องมีความหมายอะไรแน่ๆ
แต่ผม
และยังมีน้อนควายยักษ์ตัวใหญ่รวมถึงนางเงือกสุดสวยที่อยู่ด้านหลังน้อนหมา
แน่ รวม กับ
2-3 ตัวที่นอนอย่างสบายใจศิลปะเหล่านี้ถูกสร้างที่บริษัทเอเชียไฟน์อาร์ตคลิปนี้ดูกันเพลินๆนะครับ
งาน
เพราะว่านนท์วันไลท์จะพาไปดูโรงงานคร่าวๆ เพราะว่าผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ ฝากแชร์ให้โลกรู้ว่าอ่างทองก็มีดีครับ เดินต่อมาอีกนิดนึงเราจะเจอกับลานกว้างใหญ่ เป็นรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถ้าคุณคิดว่าองค์ขนาดใหญ่แล้ว ที่นี่กำลังจะสร้างองค์ที่ใหญ่กว่าแบบมหึมาเป็นเพียงแค่รองเท้าข้างเดียวเท่านั้น
ที่ นี่
ที่นี่คือลานอิสรภาพ
นั้น
109 ตั้งอยู่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ อยู่บริเวณด้านหลังหลวงปู่ทวดอยุธยาครับ และต่อมาผมอยู่ที่บริษัทเอเชียไฟน์อาร์ตของเดียวกับลานอิสรภาพ
เจ้า
109 ผู้ริเริ่มโครงการคือท่านถวัลย์เมืองช้าง รายละเอียดต่างๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงผมได้มาโรงงานก็เพราะว่าบริษัทสนใจติดต่อให้ผมมาเป็น
ที่ ทาง
production ให้ครับ ทั้งคิดถ่ายทำตัดต่อพากย์เสียง ครบจบที่นนท์วันไลท์คนเดียวเลยครับ เป้าหมายคือถ่ายทอด2สถานที่นี้ให้คนรู้จักมากขึ้น เหมือนกับที่นนท์วันไลท์ทำให้บ้านหุ่นเหล็กและสวนป่าเย็นๆครับ ปัจจุบันมีเจ้าของกิจการอีกมากมาย ติดต่อให้ผมเป็น production ให้ ซึ่งเราอยู่ในยุคที่ควรสร้างตัวตน เพื่อต่อยอดธุรกิจให้คนเห็นมากขึ้น เพราะว่าถ้าธุรกิจของคุณหรือคุณเองมีชื่อเสียง จะมีโอกาสต่างๆ และต่อยอดให้เติบโตมากขึ้น ทางบริษัทมีทีมงานเยอะมากๆ และช่างฝีมือมากประสบการณ์กว่าหลายร้อยคน นนท์วันไลท์ดีใจมากที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ ไว้ผมมาเล่าให้ฟังและรีวิวสถานที่แห่งนี้อีกครั้งนะครับ